สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC
กินไม่ได้ไร
ซองมันยังวะ
และสวัสดีพี่น้องชาวเพจและพี่น้องชาว YouTube ครับผม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งสามสี่หมู่บ้านเจ้าก็ว่าไปด้วย สวัสดีครับจะพามาดูรถดำนะครับอยู่ห่างเลย
พี่น้อง
เสร็จแล้วครับเลิกงานตอนเย็น จะกลับบ้านพอดีครับผม จอดสังสรรค์
ถ่ายรูปรถเสียงอ้าอ้าอ้าใส่เห็นยัง
มีแต่คนเบิ่งเนาะจริง มีแต่รูปรถมีแต่ฟังเสียงไอ้ของเขาบ่ม่วนแล้ว
เสร็จเรียบร้อยครับผม ย้ายเข้าบ้านครับผม
ป้าโหดเด็กสามสมยังไม่เฮ็ดมาเลยเฮ็ดเสียงอ้าอ้าเนี่ยโอ้ไปกันใส่เต็มที่เลยแล้วในเซเว่นเนาะ
กำลัง
เปิดมาแข้งเลยที่
สังสรรค์กันนิดๆหน่อยๆครับก่อนจะกลับบ้านครับผม
เดี๋ยวเบิ่งไปแห้งมัดมือเลยวะ
เสียงกับภาพบ่คือกัน
แม่โคก็เอาขึ้นรถ เทรลเลอร์เสร็จเรียบร้อยเตรียม
พี่ฟังพี่ดิ
ตัวเดินทางต่อครับผม
ใจ
ยังไงนะ
เดินทางกลับบ้านครับ พี่น้อง
ถามเจ้มันบ้านนี่รับดีเป็นยังไงว่า
รถไถก็ขึ้นเรียบร้อย
ยังไงเงิน
งานอยู่ในเจ้าบอก
คือยังเราโทษละไม่ได้
เตรียมตัว
ลุกขึ้นแล้ว
ย้ายเข้าบ้านครับผม
เราดีมือนี่ โอ้มากินเหล้าได้ลูกกี้มือนี่ เอ้ยกินเหล้าได้ โอ้ยนางปีตามาใส่เนี่ยเปียบหมดเปียบหมดเลย ทางอยากเนาะ ทางเรียนเราเรียนเขาจับบอกกันเพื่อนคุ้มมันอยู่ไหม จับที่หนามเรียนไทยรัฐไหมไอ้ เขาปาดหน้าจับไหม โอ้ยตายตายตายอันตรายกว่านี้ตัวนี้วะ
เสร็จงานเลิกงานพอดีครับผม
บ้านบ่เป็นรถลากไปโทษดอกรถนี้
โอ้ยมันเบิ่งมันก็ซ่อมเบิ่งแล้วล่ะ
ของเขามัน เบิ่งโอ้คนขับเป็นตาดีตัวมันต่อทะเบียนจะเคลียร์บ่รถลากมันวางอยู่แล้ว
ขาดแล้วรถไฟเข้า ขาดแล้ว
ว่าตัวอยู่นี่มัน7-8 ปีที่ว่าได้ต่อทะเบียนเสีย แต่มันไปโดนเอารถแท่งแท่งสิพอเอาผู้นี้ว่า บ่อยากได้เป็นของข่อยแต่ว่า
คือใครอยู่ได้ใจจริง
เจ้า สมอเงินหน้ายักษ์ครับผม175ปั๊มสายครับผมเจโอเกตซี
สวนมันขึ้นหลังกว่าได้ลง
บ่อดินกะ
หลังเลย
สะขุดลงไปลึกอยู่ครับผม รถไถ ดันดินกับเจ้าจอห์นเดียร์ครับผม
พากันไปบ่ถึงเนาะเราผมนั่นบ่ถึงพากันไป
อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ
กินเบียร์นะที่
เราจะมีคลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ